พอไปเจอคนที่เขามาแข่งกันในระดับนานาชาติเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฝีมือคนไทยเราเนี่ยก็ไปถึงเนี่ยยืดได้สู้เขาได้ หรือว่าไปเจออะไรที่เป็นกลเม็ดเด็ดพรายที่เราไปเรียนรู้บ้างต๊อบ
ก็ช่างแต่ละคนที่ตอนไปเก็บตัวนะผมดูอายุก็เยอะนะเป็นช่าง
อืม อืม
senior มี tattoo กัน full หมดแล้วอะแล้วเรามองที่ทีมเราเราเด็กเลยนะ
เออใสๆไปเลยใช่ไหมใสๆเลยใช่ไหม
ทีมเราเป็นเป็นเด็กเลยอะ <laughs> ก็ดูงานของทางมาเลก็สุดยอดมากเลยครับ ทางมาเลเขาจะมีอ่าช่างระดับโลกอะครับ มาติวในประเทศตัวเองตลอดเลย
เหรอ
ใช่ครับ เสียดาย
อืม
ประเทศไทยคนเก่งเยอะมาก
อืม
เออแต่ประเทศไทยฝึกกันด้วยตัวเองเลย ก็
อืม
มาเลเขาจะมีความอินเตอร์
ยังไม่มีระบบการ coaching ที่เป็นสากล
ใช่ครับ ที่เป็นสากลถูกต้องครับ
อืมอืมซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีระบบแบบนี้ก็จะยิ่ง
ไปได้ไกลกว่านี้อีก
ไปได้ไกลเพราะว่าทักษะส่วนตัวคนไทยเราเนี่ยไม่แพ้เขาใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ คนไทยเรา
แล้วต๊อบบอกว่าต๊อบเด็กๆไปเนี่ยแล้วแบบช่าง senior ที่มาเลเขาเวลาเขามองเราเขายังไง
เขาก็ไม่ได้ค่อยมองเราหรอก
เอาเหรอ
<laughs> เขาคงจะมองกับประเทศอื่นแหละ
เอาเหรอ
ที่มันดูลุกดูโอ้ย คนนี้มีประสบการณ์อ่ะ
เหรอเหรอ
มีน่าจะน่าจะน่ากลัว
ดูเรานี่เด็กๆเลยนอกสายตาเลยอ๋อจริงเหรอหารู้ไหมเด็กๆคว้าแชมป์เฉยเปรมล่ะคะได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เขาน่าจะไม่ได้สนใจหรอก <laughs> ใช่
ได้เห็นการเอ่อแบบบางตัวของช่างด้วย
ยังไง
ก็พี่เขาแบบว่ามีมาดดีซึ่งหนูก็แบบว่าโอ้ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนมาดเราได้อย่างเงี้ยเรามันมันเป็นที่แบบว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ามองแล้วแบบโอ้ช่างคนนี้น่าจะตัดผมได้เก่งได้ดีอะไรแบบ
ความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่ความน่าเชื่อถือแบบมาดของบุคลิกของช่างอะไรเงี้ยถ้าหนูก็ยังไม่ได้กล้าไปแบบว่าฉันทำเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยังแบบพี่นอบพี่เทากุ้งงิงกุ้งกิ้ง
ใช่แอบมอง <laughs> แอบมองพี่แบบว่า
เออ
ใช่
ก็ได้เรียนรู้จากบรรดาช่างใหญ่ทั้งหลาย
ใช่ค่ะ
เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพการวางตัว
ใช่ใช่ค่ะ
ท่าทีการพูดจาการมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งทำให้น่าเชื่อถืออันนี้ที่เราได้เรียนรู้
ประมาณนั้น
โยล่ะคะเรียนรู้อะไรจากเวทีสากล
แน่นอนค่ะ ได้เรียนรู้เอ่อวิธีการตัดผมเอ่อใหม่ๆด้วย เพราะว่าในแต่ละบูธอะค่ะ แล้วก็รวมถึงบนเวทีที่มีช่างจากหลายๆประเทศอะค่ะ มีมาตัดโชว์ ตัดตามบูธแต่ละบูธ
อืม
ที่เขามาจัดตั้งโชว์อะค่ะ เราก็ได้เก็บความรู้จากตรงนั้นค่ะ แล้วก็ในการเอ่อสไตล์การเอ่อเซ็ตผม เราชื่นชอบการเซ็ตผมอยู่แล้ว ที่นั่นศูนย์รวมแหล่งเลยค่ะ
อืม
คือแต่ละคนแบบเฟี้ยวฟ้าวมากค่ะ
ค่ะ
แบบเห็นแล้วแบบอื้อหือมีการเซ็ตผมแบบที่เราแบบไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
มหัศจรรย์พันลึก
ค่ะ
ต่างๆนานาเราก็เลยเก็บมาหมดเลย
ใช่เราก็ เก็บมาค่ะ
อืมอืม นี่คือสิ่งที่ทั้งสามคนได้เรียนรู้ ต่อไปเราจะก้าวต่อไปยังไงคะโย พอกลับมาเนี่ยพลังใจเต็มเปี่ยมเลยมีเครดิตด้วยเป็นระดับแชมป์มาแบบนี้เนี่ย เราจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไง แล้วก็อยากจะบอกคนรุ่นหลังยังไง
ก็ อ่า อยากที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดแบบวิชาที่เรามีอยู่อะค่ะ ให้กับช่างแล้วก็น้องๆที่สนใจ
อืม
ค่ะ เข้ามาติดต่อได้เลย แล้วก็จะถ่ายทอดตรงนี้ให้ ให้น้องๆได้
ค่ะ
ได้ ได้เรียนรู้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าโยก็คือร้านหลักๆก็คืออยู่ที่กำแพงเพชร
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจอะไรต่างๆประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ Facebook Yo Indie Cut กำแพงเพชรค่ะ ไอ จี Yo Indie Cut เฉยๆ แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ เปรมล่ะคะ พัฒนาตัวเองยังไงต่อไป
ก็คงจะไปเออหลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปเรียนต่อให้ครบหลักสูตรที่ตัวเองเรียนค้างไว้ก่อนค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
พัฒนาตัวเองขึ้นไปก็อยู่ที่ร้านกับอาช่วยอาเหมือนเดิม แต่ถ้าเรื่องเปิดร้านก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งรอให้ตัวเองแบบว่าเก่งเหมือนพี่ๆสองคนนี้ก่อน
อืม <laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ ต๊อบล่ะคะ
ของผมน่าจะไปเมืองท่องเที่ยวต่อครับ
อืม
น่าจะไปทางภาคใต้ภูเก็ตครับ
ค่ะ
อาจจะไปสื่อความเป็นไทยไปเรียนรู้ประสบการณ์จากต่างชาติทั่วโลกที่มาเที่ยวประเทศ
อืม
แล้วก็สื่องานของเราขายงาน ฟังประสบการณ์จากพวกเขาเรียนรู้จากพวกเขาอีกครับ
อืม อืม อยากไปทำงานหรืออยากไปเปิดร้านเอง
จะไปเปิดร้านครับ
ไปเปิดร้านเอง ขยายไปที่เมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆ
ใช่ครับ
อย่างภูเก็ต อยากจะบอกหรือให้กำลังใจน้องๆคนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง
ก็มันเก็บผลลัพธ์ครับ ฝึกไปเรื่อยๆเลย ฝึกไปเรื่อยๆ การความพ่ายแพ้มันก็ส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ฝึกไปเรื่อยๆ ห้ามท้อเด็ดขาด ใช่ครับ
ค่ะ
ช่างที่เก่งที่สุดในโลกไม่มีครับ แต่ช่างที่เข้าใจลูกค้านั่นแหละคือช่างที่เก่ง
อืม ที่สุด
ที่สุด
ค่ะ อยากจะขอบคุณใครที่ทำให้เราได้ก้าวไปสู่เส้นทางการประกวดในครั้งนี้บ้าง เชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่ตือครับ ขอบคุณพี่ตือ Barber Brain ขอบคุณพี่ตั้มแชร์แชร์ ขอบคุณแม่ ขอบคุณยาย ขอบคุณตัวเองด้วยครับ
ขอบคุณ เอ่อ พี่ตือนะคะ ขอบคุณ เอ่อ บังยี
อืม
ขอบคุณช่างเฟิร์นค่ะ ที่เป็นโค้ชให้เราในวันนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนนะคะ ที่ช่วยเทรนในเรื่องของการเซ็ตผม
นะ แฟนเป็นช่างผมเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
นอกจากจะให้กำลังใจกันแล้วเนี่ยติวกันด้วย
ติวเข้มเลยค่ะ
ที่สุดติวเข้มเลยที่สุดเลย
<laughs>
น้องเปรมมีใครอยากขอบคุณเพิ่ม
เหมือน เหมือนกันเลยค่ะขอบคุณพี่ตือบาร์เบอร์เบนค่ะขอบคุณโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะขอบคุณคุณครูที่สอนด้วยแล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่บ้านคุณอาพ่อกับแม่ขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจแล้วก็มั่นใจว่าตัวเองทำได้แล้วมันก็ทำได้จริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ